Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul.
สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้วเนาะก็วันนี้เดี๋ยวตั๊กจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงนี้เราเป็นช่วงที่ปลายปีเนาะเป็นช่วงที่เราจะข้ามเข้าปีใหม่กันก็แน่นอนเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะทำคลิปสุดยอดแห่งปีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายถูกไหมของปี 2022 ถูกไหมตั๊กก็จะทำเหมือนกันเนาะแต่ตั๊กคงจะทำแค่ <coughs> หมวดเดียวเนาะเพราะว่าตั๊กคิดว่ามันเป็นหมวดที่ตั๊กรีวิวเยอะสุดตั๊กขอทำแค่หมวดเดียวหมวดอื่นเราอาจจะไม่ได้ทำเนาะจะทำแค่คลิปเดียวเท่านั้นเนาะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าสุดยอดแห่งปี 2022 ของตั๊กตั๊กทำคลิปอะไรเนาะคลิปวันนี้เนาะก็จะเป็นตัว cushion นั่นเองถ้าใครตาม ช่องของตั๊กมาเรื่อยจะรู้ว่าตั๊กเป็นคนรีวิว cushion เยอะมากดังนั้นคลิปนี้ตั๊กจะมาทำ ที่ประทับใจที่สุดแล้วกันเนาะตั๊กจะไม่บอกเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าทั้ง 3 ตัววันนี้เป็นตัวที่ตั๊กชอบที่สุด cushion ที่ตั๊กชอบที่สุดของปี 2022 เลยเดี๋ยวมาดูว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ cushion แห่งปี 2022 ของตั๊กเนาะมีตามนี้มี 3 ตัวเนาะขอเลือกมา 3 ตัว จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ตั๊กรีวิว cushion เยอะมากเนาะมีบางตัวที่ตั๊กก็ชอบแต่มันไม่ใช่ปี 2022 ตั๊กก็จะไม่เอามาเนาะตั๊กจะเอาเฉพาะที่ตั๊กใช้หรือได้ลองใช้ในปี 2022 เท่านั้นเนาะมี 3 ตัวอ่ะ ก็มีตัว นี้เนาะตัวนี้ตั๊กก็รีวิวไปแล้วนั้นก็คือตัว cushion The Beauty เนาะ cushion The Beauty ของ Gucci นั่นเองนี่ตัวนี้ก็เข้ารอบเนาะตัวที่ 2 ที่ตั๊กชอบเดี๋ยวตั๊กจะมาพูดรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันเนาะต้องมีตัวนี้แน่นอน <laughs> ขาดไม่ได้เนาะสำหรับ Romance New Zero Cushion เนาะตัวนี้ก็ชอบเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวสุดท้ายอ่ะก็ตัวสุดท้ายเนี่ยตั๊กก็คิดอยู่ว่าจะให้ใครดีเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะก็อยากจะจริงๆก็ชอบสู่2ตัวนี้แหละแต่ก็มีตัวนี้เหมือนกันนะที่เราลองแล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่ตัวที่ 3 เป็นของจองแซมุนเนาะ Skin Noodle Cover Layer Cushion เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าว่าตั๊กชอบ top 3 ทั้ง 3 ตัวตัวนี้ตั๊กชอบเพราะอะไรบ้างเนาะ cushion แห่งปี 2022 เนาะต้องบอกก่อนว่าตั๊กเป็นคนผิว มันเนาะเป็นคนผิวมันเห็นไหม <coughs> ดังนั้น cushion ที่ตั๊กเลือกมาส่วนใหญ่ที่ตั๊กชอบก็จะออกไปทาง matte matte แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนี้ cushion ที่มันเป็นทาง matte มันก็จะไม่ได้ matte แห้งเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยเทคโนโลยีต่างๆของเขา มันก็จะเป็น matte ที่กำลังดีให้ผิวสวยเนาะ matte ที่กำลังดีแล้วก็ให้ผิวสวยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทั้ง 3 ตัวที่เราบอกว่าเป็น top cushion ทั้ง 3 ตัวของปี 2022 ที่ตั๊กชอบมากที่สุดเนี่ยมี ข้อดีอะไรยังไงตรงไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวตั๊กขอเริ่มตัวแรกก่อนเลยนะตัวแรกก็คือที่ตั๊กชอบสำหรับปีนี้ 2022 ก็คือตัวนี้ The Beauty Cushion The Beauty ของ Gucci เนาะต้องบอกว่าภายในบรรดาทั้งหมดทั้ง 3 ตัวเนี่ยตักว่าตักชอบตัวเนี้ยที่สุดในเรื่องของเขาเรียกในเรื่องของความให้ความสวยของผิวเนาะความสวยของผิวเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาให้ดูให้ผิวสวยที่สุดเนาะแต่ถามว่า <coughs> การปกปิดอ่ะอาจจะเทียบ 2 ตัวนี้ไม่ได้นะแต่ว่าตัวเนี้ยการปกปิดอาจจะน้อยกว่าตัวอื่นเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะอ่ะตักใช้เป็นสีเบอร์ 5 นะตักใช้เป็นสีเบอร์ 5 ก็ ตัวพับเขาก็จะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้เนาะ อ่ะนี่ เดี๋ยวให้ดูบนมือก่อน ต้องบอกว่าตัวนี้ก็จะออกไปทางชมพูชมพูนะสีเขาเนี่ย ลงง่ายลงง่ายด้วยเห็นปะ เนี่ย นะแล้วก็ค่อนข้าง matte เลย แต่ตักว่าเขาให้ผิวที่ค่อนข้างสวยอยู่พอสมควร แต่เรื่องปกปิดแต่ว่าสู้ 2 ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันลองบนหน้ากันเนาะขยับกล้องเข้ามาใกล้หน่อยละกันอ่ะเนาะเดี๋ยวจะให้ดูอย่างแรกเลย เดี๋ยวตักจะลองทั้ง 3 ตัวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทีละตัวไปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะแบมลงไปเนาะ แบมลงไปบริเวณหน้าแก้มขออนุญาตเบิกกระจกเนาะ เนาะ จะเห็นว่าพอแบมลงไปแล้วอ่ะเห็นไหม เขาจะให้ผิวที่สวยเห็นปะเห็นปะมันจะมีความ เล่นแสงอยู่นิดหน่อยเห็นปะมีความเล่นแสงอยู่นิดหน่อยเห็นไหมแต่ว่าถามว่าเรื่องปกปิดอ่ะมันก็ไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าเนาะลงให้ดูครึ่งหน้า ปึ๊บ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้มีกลิ่นหอมนะมีกลิ่นน้ำหอมนะ ของกุชชี่นี่ก็จะมีกลิ่นน้ำหอมอ่ะตักจะลงให้ดูคร่าวๆเนาะ ครึ่งหน้าก่อน แต่ต้องบอกว่าตัวนี้เขาจะออกไปทาง สว่างขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเทานะดูชมพูชมพูสีออกชมพูหน่อยหนึ่งอ่ะลงละลงง่ายนะลงง่ายลงง่ายตัวเนี้ย ต้องลงครึ่งหน้านะนี่ลงรอบเดียวอ่ะเห็นไหมก็เขาจะค่อนข้างไปทาง matte แต่ว่ามันจะไม่ได้ matte เขาเรียกอะไร matte ไม่ได้ matte ขนาดนั้นแล้วก็ค่อนข้างเบาสบายผิวเนาะค่อนข้างเบาสบายผิว อ่ะจะเห็นว่ารอยยังอยู่เนาะก็ยังอยู่เห็นปะรอยเลยก็ยังอยู่เดี๋ยวจะลองอีกด้านหนึ่งให้ดูจะเห็นว่ามันก็ยังอยู่เห็นปะรอยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละทาทั้งหน้าไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะให้ดู เนี่ยเห็นปะ รอยก็ยังอยู่เห็นปะเนี่ยชัดเจนเลยเนาะดังนั้นตัวนี้จะปกปิดน้อยที่สุดนะแต่ตักว่าตัวนี้เขาให้ผิวสวยดีสำหรับตัวกุชชี่นะตัวกุชชี่ โอ้ยแล้วผม ไหนๆก็ทาละ ก็จะทาไปเลยทั้งหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วย เนาะอันนี้ทาแล้วทั้งหน้า ต้องบอกวันนี้หน้าตักไม่ได้ลง primer ลงอะไรมาเลยนะลงแต่ skincare กันแดดมาเฉย อ่ะเห็นไหม ลงแล้วทั้งหน้าโทษทีตรงนี้นิดนึง สำหรับ cushion สำหรับของตัวกุชชี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมก็ตัวเขาเองอะเห็นไหมมันจะไม่ได้ปกปิดอะไรอะมันอาจจะบางหน่อยนะตัวเนี้ย ค่อนข้างน่าจะบางที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยทั้ง 3 ตัวตัวนี้จะบางสุด แต่ตักว่าเขาให้ผิวค่อนข้างสวยเห็นนะเห็นนะมีความเล่นแสงอยู่เหมือนกันผิวที่ค่อนข้างสวยกำลังดีที่ตักชอบ คือไม่วาวจนเกินไป ไม่เยิ้มจนเกินไป แล้วก็เนื้อออกไปทาง matte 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 เลยเนาะแล้วก็สบายผิวเห็นปะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะลงซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งที่หน้าแก้มแล้วกันเนาะ ว่ามันปกปิดดีขึ้นไหมอ่ะไหนๆก็นั่นแหละสำหรับตัวกุชชี่ ปึ๊บ ประมาณนี้อ่ะเห็นปะ tap เพิ่ม tap เพิ่ม อ่ะนี่ tap เพิ่มที่หน้าแก้มแล้วนะเห็นไหม ก็ยังอยู่เห็นปะมันจะไม่ได้ปกปิดมากอะไรขนาดนั้นนะเออเห็นปะมันก็ยังอยู่เห็นปะ นะก็ยังอยู่ มันก็ไม่ได้ให้ผิวที่ดูปกปิดกริบอะไรขนาดนั้น แต่ตักชอบตรงที่เขาให้ผิวที่ค่อนข้างสวยสำหรับตัวกุชชี่เนี่ย อ่ะเห็นไหม มารอยอะไรก็ยังอยู่เนาะดังนั้นกุชชี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปตักจะสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะข้อดีของแต่ละตัวเนาะอันนี้ของกุชชี่อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วย อ่ะประมาณนี้นะ ตัวแรกเนาะสำหรับคุชชั่นในดวงใจ top 3 ของตักปี 2022 กุชชี่อ่ะตัวต่อไปไปต่อกันตัวที่ 2 อันนี้ตักเช็ดตัวคุชชั่นกุชชี่ออกหมดแล้วเนาะอ่ะมาตัวที่ 2 ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะโรแมนซ์ตัวสุดท้ายแล้วกัน top 3 ตัวที่ 2 คุชชั่นประจำปี 2022 ของตักก็คือจองแซมุนSkin Noodle Cover Layer cushion ตักใช้เป็นเบอร์ 23 medium นะอ่ะข้อดีของตัวนี้ตอนแรกจริงๆอ่ะ <coughs> ก็เฉยๆกับเขานะ แต่ตักก็รู้สึกว่ามันก็โอเค ข้อดีของตัวจองแซมุนมันจะมีอย่างหนึ่งเขาจะมีตรงนี้ให้เราเอา cushion ออกมาใช่ป่ะปุ๊บ แล้วก็ให้เรา เกลี่ยตัว cushion ที่เกินออกมาเนี่ย บนตรงนี้ก่อน tap หรือหมุนก็ได้ตรงนี้ นะแล้วเราก็ค่อยมา สแตมป์ลงบนหน้าเนาะแป๊บลงบนหน้าอ่ะนี่อ่ะนี่ตัวคุชนี่ตัวจองแซมุน จองแซมุนน่ะ มันจะมีความ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีความมีกลิ่นเหมือนกันนะ แล้วมันก็จะปกปิดกว่าตัวกุชชี่นะ เห็นปะมันจะปกปิดมากกว่าตัวกุชชี่เห็นไหมมันจะปกปิดมากกว่าตัวกุชชี่ แต่ตัวนี้ก็จะไม่ได้ matte จ๋าอะไรขนาดนั้น เออ แต่ว่า โดยรวมอ่ะ มันก็แต่ว่ามัน matte กว่าตัวกุชชี่ โดยรวม matte กว่าตัวกุชชี่ แต่สิ่งข้อดีของตัวนี้คือมันค่อนข้างปกปิด คิดว่าน่าจะปกปิดที่สุดในบรรดาทั้ง 3 ตัวแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวจะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อน อ่ะ เนาะ กระจกอยู่ไหน เอาอยู่นี่ อ่ะ เนาะ แล้วก็ตัวเนี้ย อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันจะ matte กว่าตัวกุชชี่นะแล้วก็ปกปิดกว่า เออ แต่เรื่องความให้ผิวสวยแต่ก็ยังให้กุชชี่มากกว่า ตัวนี้มันจะ matte กว่า นะ นี่ทาครึ่งหน้าแล้วนะ อ่ะ นี่ทาครึ่งหน้า นี่ทาครึ่งหน้า <coughs> แต่ข้อเสียของ cushion เกาหลีมีอยู่อย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างจะออกชมพูอ่ะแต่ถามว่ากุชชี่ชมพูไหมกุชชี่ก็ชมพูนะแต่อันนี้ชมพูกว่า <laughs> เห็นไหม นี่ขนาดสี medium แล้วนะ เนาะ เห็นไหมครึ่งหน้าก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมก็ถามว่าปกปิดก็จะปกปิดดีกว่ากุชชี่แล้วก็ matte กว่าด้วยนะ matte กว่าแล้วในบรรดาทั้งหมดตัวนี้น่าจะคุมมันดีสุดแล้วในตัวทั้งหมดนะสำหรับตัว <coughs> จองแซมุนจริงๆนึกถึงแล้ว cushion เกาหลีเราอาจจะไม่นึกถึงเรื่องของคุมมันอะไรเท่าไหร่ใช่ป่ะเรื่องความ matte ใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขา matte สุดละ <coughs> ในบรรดาทั้งหมด ตักทาทั้งหน้ามาแล้วนะของจองแซมุนก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไงขึ้นรูปให้ดูด้วย อ่ะก็ประมาณนี้ขึ้นรูปให้ดูแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้อ่ะอย่างที่บอกข้อดีของตัวนี้ของจองแซมุนคือ matte สุดนะ matte สุดแล้วในบรรดาทั้ง3ตัวเนาะค่อนข้าง matte แต่ก็ไม่ได้ matte แบบเขาเรียกอะไรมันดีตรงที่ matte เห็นป่ะแต่ matte แต่มันยังมีความวาวบนหน้าอยู่เห็นไหมอันนี้คือข้อดีความแปลกของมัน อัศจรรย์ใจตัวนี้มากเลยแล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีอันนี้ตักลงมาทั้งหน้าตักลงแค่รอบเดียวนะก็จะปกปิดดีกว่าตัวกุชชี่เนาะดีกว่าตัวกุชชี่นิดนึงเนาะอันนี้ก็คือข้อดีของตัวจองแซมุนตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปตัวที่3เนาะเดี๋ยวไปลบหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวพูดถึงตัวสุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายของ Top 3 Cushion ในใจของตักปี 2022 ก็ต้องมีตัวนี้จ้ะไม่มีได้ยังไง <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะ Romance นะครับ Romance New Zero Cushion ตักใช้เป็นเบอร์ Sand 25 น่าจะเข้มสุดละเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าลืมบอกว่าในบรรดาทั้งหมดอะตัวจองแซมุนตัวเดียวนะที่พับเขาจะเป็นลักษณะกลม เห็นไหม แต่ว่าของตัวทั้ง กุชชี่แล้วก็โรแมนซ์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของตัวนี้เลยดีกว่าต้องบอกว่าตัวโรแมนซ์เนี่ยคือ all in one นะคือ เรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ <coughs> อ่ะ สีที่ได้ออกมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะลองให้ดู ใครอยากดูรีวิวเต็มๆต้องทำรีวิวเต็มๆไว้หมดแล้วนะทั้ง3ตัวเนาะอ่ะ ทั้ง3ตัวมีกลิ่นหมดนะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้าง matte ค่อนข้าง matte เหมือนกันนะแต่สิ่งที่ตักชอบที่สุดสำหรับทั้ง3ตัวเทียบกันคือพับตัวนี้ พับของตัวโรแมนต์อ่ะมันดีงามมากเลยมันเวลาทาลงไปมันจะลื่นๆอ่ะมันจะไม่ได้สากหน้าบอกไม่ถูกอ่ะถ้าใครเคยใช้จะรู้เนาะมันจะแบบ ลื่นๆอ่ะมันทำให้ผิวเราแบบ ออกมาเวลาทับเข้าไปที่ผิวมันกำลังดีอ่ะมันกำลังดีมันกำลังสวยอ่ะนี่ตักทาเปรียวนะตักทาทั้งหน้านะ อ่ะเห็นไหมว่า จะเห็นว่าตัวเนี้ยถ้าในบรรดาทั้งหมดตัวเนี้ยจะ shine น้อยสุดนะจะ shine น้อยสุด แล้วก็สบายก็ยังสบายผิวอยู่เหมือนเดิมเนาะเรื่องปกปิดเนาะก็ปกปิดได้นิดหน่อย ก็ถือว่าปกปิดดีนะ แต่จะก็คืออยู่ตรงกลางอ่ะกุชชี่น้อยสุดตัวนี้มากลาง แล้วก็จอแซมุน จะปกปิดได้ดีที่สุด ตัวนี้ก็ จะลงง่ายเหมือนกัน ข้อดีของความดีของตัวโรแมนต์อีกอย่างหนึ่งคือตักว่ามันให้ที่ผิวที่เนียนมากเลยอะ่ะทาแล้วผิวเนียนแบบบอกไม่ถูกอะ่ะลงแล้วผิวเนียน คือ cushion มันลงไปที่หน้ากำลังพอดีอะ่ะถ้าเทียบกันนะในบรรดาทั้งหมดในบรรดาทั้ง2ตัวเนาะ ประมาณนี้อ่ะเนี่ยครึ่งหน้าตักให้ดูครึ่งหน้าก่อน ประมาณนี้ตักให้ดูครึ่งหน้าก่อนอ่ะจะเห็นว่าสีเข้ากับผิวตักมากที่สุดด้วยสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะกำลังดีนะ แล้วก็ matte กำลังดีเนาะไม่ได้ matte แห้งเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็จะ matte น้อยกว่าตัวจองแซมุนอยู่ตรงกลางอ่ะตัวนี้อยู่ตรงกลางของทั้ง2ตัวว่าง่ายๆเนาะ เรื่องของการปกปิดก็กลางๆเนาะ matte ก็ matte กลางๆเนาะไม่ได้ matte มากอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ชอบที่สุดอย่างที่บอกเลยมันให้ความเนียนของผิวที่ดีมากเนาะเนียนของผิวที่ดีมากเนี่ยเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงอีกครึ่งหน้าไปเลยแล้วกันเนาะ ลงทางหน้ามาแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก่อนนี่ลงแล้วทางหน้าเนาะก็จะได้ประมาณนี้ เนาะอ่ะจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ได้คืออ่ะ matte กำลังดีเนาะความวาวอาจจะไม่ได้วาวมากเนาะแต่อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างตัว ตัว อันเนี้ยจะน้อยสุดอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้เรียงกันเนาะในเรื่องทุกอย่างตรงอย่างเงี้ยเนาะกุชชี่เนี่ยก็จะปกปิดน้อยสุดใช่ไหมแต่ก็จะมีความเล่นแสงที่สุด อันนี้ก็ปกปิด matte น้อยสุดอ่ะตัวนี้ก็ matte กลางๆกำลังดี ปกปิดกำลังดีให้ผิวที่เนียน ส่วนตัวจองแซมุนเนี่ย matte สุดเนาะ matte สุดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกปิดสุดประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวกลับมาตัวนี้ก่อนละกันเนาะก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยตักชอบอีกอย่างหนึ่งคือทาแล้วเนียนผิวมากเลยเนียนมันเนียนบอกไม่ถูกอ่ะ อย่างที่บอกว่าพับทั้ง3ตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะอ่ะอย่างที่บอกแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เนื้อมันก็จริงๆอ่ะเนื้อมันก็ไม่ได้ต่างกับตัวจองแซมุนนะแต่เวลาทาลงไปอ่ะมันรู้สึกเนียนผิวมากกว่าเนี่ยทั้ง3ตัว อันนี้ของกุชชี่ อันนี้ของโรแมนซ์อันนี้ของจองแซมุน ในบรรดาทั้งหมดอ่ะ ตักชอบพับของกุชชี่น้อยสุดเนาะรองลงมาก็คือของจองแซมุน ส่วนดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นของโรแมนซ์เนาะของโรแมนซ์อ่ะก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหม จริงๆ ถ้าทั้ง 3 ตัวถ้าจะให้โหวตนะ ในทั้ง 3 ตัวใน top 3 ตก็ยังให้ตัวโรแมนซ์เนี่ยชนะคนอื่นมา คนอื่นทั้ง 2 ตัวมากที่สุดเนาะแต่ก็ทั้ง 3 ตัวก็ชอบหมดอะแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะแต่ถ้าชอบที่สุดก็คือตัว Romance ตัวนี้เนี่ยเองเนาะตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยว ก <coughs> ลับมาสรุปอีกทีหนึ่งแต่ขอไป finish หน้าก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาสรุปทั้ง 3 ตัวนี้อีกทีหนึ่งสำหรับ top 3 cushion ปี 2022 ในใจของตักเนาะอ่ะไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะตอนนี้หน้าตักก็ยังใช้ตัว cushion Romance อยู่เนาะแล้วก็ไปทาแก้มทาปากอะไรมานิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของทั้ง 3 ตัวปิดท้ายอีกทีแล้วกันสำหรับ top 3 cushion ในดวงใจของตักปี 2022 เนี่ยทั้ง 3 ตัวมันมีจุดดีอะไรบ้างเนาะอ่ะเริ่มจากตัวแรกเอาเป็นกุชชี่ก่อนแล้วกันเนาะกุชชี่เนาะกุชชี่เนี่ยข้อดีของเขา 1 คือให้ผิวที่สวยเนาะให้ผิวที่สวยคือให้ผิวที่สวยกำลังดีเนาะให้ผิวที่สวยกำลังดีเนาะมีความเล่นแสง มีความเล่นแสงกำลังดีมันอาจจะไม่ได้เล่นแสงโหวิบวับวิบอะไรขนาดนั้นนะดังนั้นข้อดีที่สุดของเขาตัวนี้สำหรับกุชชี่คือเขาเรียกให้เล่นแสงหรือความสวยเนี่ยกำลังดีหรือกำลังงามเนาะให้สวยผิวสวยดี แต่เรื่องปกปิดอาจจะปกปิดน้อยเนาะปกปิดน้อยเนาะปกปิดน้อยไม่ได้คุมมันเท่าไหร่เนาะไม่ได้คุมมันเท่าไหร่เนาะปกปิดน้อยไม่ได้คุมมันเท่าไหร่แต่ตักให้ในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือให้คือเรื่องของแพ็กเกจจ้ะเอาไปเลยจ้ะแพ็กเกจก็ดูดี ดังนั้น ถ้าใครอยากได้แบบไม่ได้ปกปิดมาก ไม่ได้อยากปกปิดมากแบบให้ผิวที่สวยเล่นแสงกำลังดี แล้วก็มีความ matte กำลังดีอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปกุชชี่เลยเนาะตัวนี้ สำหรับตัวที่2เนาะตัวนี้เลยจองแซมุนเลยแล้วกันเนาะตัวสำหรับตัวโรแมนไว้ผู้สุดท้ายแล้วกันเนาะอ่ะมาจองแซมุน จองแซมุน ถ้าใครผิวมันก็น่าจะชอบอะตัวเนี้ยคืออย่างที่บอกปกปิด ข้อแรกคือปกปิดดีเนาะ ค่อนข้าง matte matte ที่สุดเลยในบรรดาทั้ง 3 ตัวปกปิดดี matte ที่สุดเนาะแต่เรื่องของความให้ผิวสวยอะไรเงี้ยตักว่าเขาก็ยังสู้ตัวกุชชี่กับตัวโรแมนไม่ได้นะในความรู้สึกตักนะดังนั้นถ้าใครอยากได้ cushion ที่ matte matte ค่อนข้าง matte แต่แปลกอย่างคือมันข้อดีของตัวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือมัน matte นะแต่มันให้ผิวสวยแปลกมากเลยสำหรับตัวกุชชี่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่โทษทีสำหรับตัวจองแซมุนเนี่ยมัน matte แต่ว่ามันให้ผิวที่สวยเนาะแต่ว่าปกปิดดีแล้วก็คุมมันค่อนข้างโอเค ดังนั้นถ้าใครเป็นสายสุดมันจริงๆสุดในบรรดาทั้ง 3 ตัวก็ตัวนี้แล้วกันเนาะจองแซมุนเนาะอ่ะ สำหรับตัวสุดท้ายไม่พูดไม่ได้จ้ะเพราะว่าถ้าอย่างที่เราบอกไปแล้วในบรรดาทั้ง 3 ตัวเราชอบตัวนี้ที่สุดเนาะ หนึ่งข้อดีของเขาคือแต่ว่าเขาให้ผิวเนียนแล้วก็ตัวพับดีมากต้องบอกว่าตัวพับเขาดีมากอะ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันดีเพราะอะไรแต่ตัวพับดีมากจริงๆ ดีจริง ๆ คือมันทาลงไปที่ผิวแล้วมันทำให้ผิวเนียนสวยเนี่ยอ่ะเนี่ยที่อยู่เนี่ยเห็นปะผิวเนียนสวย การปกปิดก็อาจจะไม่ได้ปกปิดมากเนาะอาจจะไม่ได้ปกปิดถึงจองแซมุนเนาะแต่ว่าก็ปกปิดมากกว่ากุชชี่เนาะแล้วก็ความ matte matte กำลังดีเนาะก็ matte แต่ก็อาจจะไม่ได้ matte เท่ากับตัวจองแซมุนเนาะแต่ก็ matte กว่ากุชชี่เนาะก็ matte กว่ากุชชี่ แล้วก็เรื่องของความเขาเรียกอะไรความเล่นแสงอะไรก็กำลังดีเนาะให้ผิวที่กำลังดีเนียนสวยกำลังดีนะดังนั้นถ้า all in one หรือ all around หรือดีที่สุดเนี่ยคือ all in one เนี่ยก็ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยก็ตัวromance ไป romance เลย แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยอยากได้Matte ขึ้นมาหน่อยปกปิดขึ้นมาหน่อยก็ไปจองแซมุน หรือใครบอกว่าเอ้ยวันนี้ฉันไม่ได้อยากให้มัน matte มาก คือไม่ได้อยากอะไรมากมาย แต่อยากให้มันผิวมันสวยดูไอ้นั่นหน่อยก็กุชชี่เนาะก็ประมาณนี้ละกันก็มีคน request มา 1 คนแต่ก็เลยทำให้ แต่คิดว่าจะทำอยู่แล้วแหละเนาะสำหรับตัว แห่งปี วิดีโอแห่งปี 2022 แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีก็ อ่ะเป็นตัว cushion ละกันอย่างที่บอกว่าตัว cushion เนี่ยตักใช้มากที่สุด แล้วก็คิดว่าน่าจะเชี่ยวชาญสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดก็เลือกเป็นตัวนี้ละกันสำหรับวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นวิดีโอที่ขอบคุณ ในปีใหม่ปีนี้ละกันเนาะขอบคุณในปีใหม่ปีนี้ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายถ้าลงทันเนาะคลิปสุดท้ายของปีนี้ หรือถ้าลงไม่ทันก็อาจจะเป็นคลิปแรกของปีหน้าก็ได้เนาะดังนั้นก็คลิปนี้ตั๊กก็ถือโอกาสอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นะครับปีใหม่ที่เราจะก้าวเข้าสู่ปี 2023 เนาะปีนี้ก็เจออะไรกันมามากมายสำหรับเรื่องของโควิดก็ดีขึ้นแล้ว ปีหน้าก็ขอให้สดใสมากกว่าเดิม ขอให้คนดูของตั๊กทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ สดใสมากกว่าเดิม มีเงินมีทองใช้ตลอดไปละกัน แล้วก็ขอให้ support กันไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ได้ในปีหน้าเนาะถ้าลงทันเนาะถ้าลงไม่ทันก็เจอกันใหม่ในปี 2023 เลยแล้วเดิมรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ตั๊กไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Every change has a reason.